สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกท่านนะครับ สวัสดีกันในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะครับ เผลอแป๊บเดียวก็จะสิ้นปีกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาอัปเดตรถที่ร้านกันล่าสุดนะครับ ประจำเดือนต้นเดือนธันวาคมนะครับ ก็พามาชมทุกคันที่ร้านกันล่าสุดนะตอนนี้เลยนะครับ เดือนนี้เราก็มีนัดส่งมอบรถลูกค้าหลายคันนะครับ ตอนนี้รถที่ร้านเราก็เหลือแค่ไม่กี่คันนะครับ ช่วงนี้เราก็ยังไม่ได้เติมรถเข้านะครับ เพราะว่าไล่เคลียร์งานเก็บงานรถที่จะส่งมอบลูกค้าให้ทันก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ เริ่มต้นกันด้วยฝั่งนี้นะครับ คันนี้ก็จะมี เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ลูกค้า สั่งจองไว้นะครับ แล้วก็มีคันถัดไปนะครับเป็น เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับ เผื่อใครท่านไหนที่หารถสองแถวโดยสารนะครับ คันนี้ยาว สี่เมตรสามสิบ นะครับ ไซส์กระทัดรัดนะครับ รถคันนี้รถ ได้บางเดิมสวยทั้งคันนะครับ รถสีหัวไม่เคยทำไมล์น้อยวิ่งแค่ สองแสน กว่ากิโลนะครับ คันนี้ผมตั้งราคาไว้ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ หลังคาเป็นหลังคากระจกนะครับ ยางดีทั้งเจ็ดเส้นนะครับ ย้ำว่ายางดีทั้งเจ็ดเส้นนะครับ นี่นะครับ ยางหน้าเต็มเลยนะครับ สีหัวพวกนี้บางเดิมไม่เคยทำนะครับ ภายใน นะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ ภายในสวยเลยนะครับ คันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นรถที่ผมวิ่งใช้งานเองนะครับ รับส่งพนักงานนะครับ เผื่อใครที่สนใจก็ขายเหมือนกันนะครับ นี่ครับ หลังคาสแตนเลส กระจกอย่างดีเลยนะครับ ใครที่หารถที่ไม่ต้องรอคือคันนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ นี่นะครับ ภายในพวกไฟพวกนี้อุปกรณ์ใช้ได้หมดนะครับ สวยเลยนะครับ คันนี้หลังคากระจกพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ คันนี้ยาว สี่เมตรสาม นะครับ ก็จะเป็นไซส์กระทัดรัดลงมานะครับ ก็จะสั้นกว่าตัว เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ยาว สี่เมตรสามสิบ ถัดไปนะครับ ก็จะเป็น เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ คันนี้กระบะต่อใหม่ทั้งลูกนะครับ อยากได้เป็นคอกเราก็จะใส่คอกให้นะครับ หรืออยากได้เป็นหลังคาสองแถว เราก็จะต่อเป็นหลังคาสองแถวให้เลยนะครับ คันนี้ยาวสี่ คันนี้ยาว ห้าเมตรนะครับ ความยาวยาว ห้าเมตรนะครับ กระบะเพิ่งต่อใหม่เสร็จ เหลือแค่ติดตั้งไฟนะครับ นี่นะครับ ใครที่หาอยู่คือใช้งาน ยาวๆไปเลยนะครับ ตั้งแต่คัสซีขึ้นมาคือเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ คันนี้ผมตั้งราคาไว้ที่ หกแสนสามหมื่น บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ซื้อเงินสดได้นะครับ คันถัดไปด้านข้างนะครับ ก็เป็น เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เช่นกันนะครับ คันนี้ผมตั้งราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ คันนี้ก็สภาพสวยนะครับ ไมล์แค่ สองแสน กว่ากิโลเหมือนกัน สภาพเครื่องดีมากนะครับ คันนี้ ทำไม รถรุ่นเดียวกันตั้งราคาไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าคันนี้ผมกระบะผม ต่อใหม่นะครับ ขึ้นใหม่ก็ต้นทุนมันก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ กระบะใหม่ลูกนึงประมาณเกือบ เจ็ดหมื่น นะครับ แต่คันนี้ผมได้มาสภาพแบบนี้เลยนะครับ มีคอกมีกระบะเราก็ขายตามต้นทุนมันนะครับ นี่ครับกระบะเดิมมากับรถก็สวยนะครับ นี่นะครับ กระบะมากับรถก็สวยเหมือนกันนะครับ พื้นเป็นพื้นเหล็กนะครับ คอกก็เป็นคอกแป๊บประปานะครับ คันนี้ห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ มีสองคันสองราคานะครับ ใครที่หา เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ รถสวยทุกคันนะครับ รับประกันให้เลย แล้วก็คันถัดไปนะครับ เป็น เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับ คันนี้เป็นรถของลูกค้าจังหวัดบึงกาฬนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ยาว ห้าเมตรห้า คันนี้ลูกค้าสั่งต่อเป็นรถสองแถวโดยสารนะครับ หลังคาเราก็ต่อให้ใหม่ทั้งลูกนะครับ ลูกค้าขอทำเป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้เราทำเป็นสีน้ำเงินมุกให้อย่างดีเลยนะครับ ทำเป็นสีน้ำเงินมุกสวยๆแล้วก็แถมด้วยกันชนสแตนเลสด้านหน้านะครับ ทำออกมาแล้วคือสวยมากเลยนะครับ ใครที่หารถสองแถวอยู่นะครับ ก็เข้ามาหาเรานะครับ เราจัดการให้ได้นะครับ หลังคาจะเอาเป็นต่อใหม่หลังคาเก่าพวกนี้ก็คุยกันได้นะครับ คันนี้ก็จบไปไม่แพงนะครับ ตัวรถ หกแสนกว่าบาท แล้วก็เพิ่มเติมหลังคาอีกนิดหน่อยนะครับ คันถัดไปเป็น เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับ คันนี้ลูกค้าจากจังหวัดนครพนมนะครับ สั่งจองไว้นะครับ ลูกค้ามัดจำไว้แล้วนะครับ เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คันนี้เป็นคันที่ผมไปซื้อจากสระบุรีนะครับ ถ้าใครติดตามคลิปผมจะเห็นตอนที่ไปซื้อนะครับ นี่นะครับ ตัวอย่าง เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สองแถวนะครับ นี่ตัวอย่างนี่คือรถที่เก็บงานเสร็จแล้วนะครับ สีสีมุกสวยเลยนะครับ สีมุกสวยแบบนี้เลยนะครับ การเก็บงานสีเราก็ประณีตให้ทุกคันนะครับ นี่ครับ หลังคาต่อใหม่นะครับ เงาวับเลยเป็นหลังคาสแตนเลสนะครับ สวยเลยนะครับคันนี้ครับ สติกเกอร์พวกนี้เราก็ติดให้ลูกค้าพร้อมเลยนะครับ สติกเกอร์เส้นทาง สติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับ จัดการให้ลูกค้าพร้อมทั้งหมดเลย คันนี้ลูกค้าไม่มาดูรถนะครับ ลูกค้าก็โอนเงินมามัดจำแล้วก็ดำเนินการให้เราจัดการให้เลยนะครับ ข้างในก็จะมีพัดลมสามตัวนะครับ พัดลมสามตัวมีเบาะกลางพร้อมเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เอาไปวิ่งรับส่งนักเรียนนะครับ มีกิ่งมีข้างในเดินไฟให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวฉบับเต็มให้ดูนะครับ คันนี้ไว้เป็นแนวทางนะครับเผื่อใครที่หารถสองแถว คันถัดไปก็จะเป็น Hino Mega นะครับ เอฟ ซี เก้า เจ คันนี้ก็กระบะต่อใหม่ทั้งลูกเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ กระบะขึ้นให้ใหม่ทั้งลูกเลย คันนี้เป็นรถของลูกค้าจังหวัดสกลนครนะครับ คันนี้ก็จะต่อเป็นรถสองแถวอีกเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเหลือแค่กันชนสแตนเลสกำลังสั่งมาอยู่นะครับ ใส่กันชนเลสเข้าไปนี่ก็สวยเลยนะครับ เอฟ ซี เก้า เจ นะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็มี เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ คันนี้ก็เป็น รถที่ลูกค้าติดจองไว้นะครับ ลูกค้าจากจังหวัดชัยภูมิ คือส่วนมากภายในนี้ก็จะเป็นที่ลูกค้า มัดจำไว้นะครับ คันนี้ก็สวยเลยนะครับ กำลังเก็บงานนะครับ ให้ลูกค้า คันนี้ก็จะขึ้นเป็นคอกกระบะบรรทุกนะครับ ลูกค้าจะไปวิ่งหัวอาหารนะครับ กำลังเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าสีที่มันถลอกพวกนี้เราก็จะเก็บงานให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้เราจัดการให้ลูกค้าไปเลยนะครับ คันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เอฟ อาร์ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ลูกค้า สั่งต่อเป็นรถสองแถวอีกเช่นกันนะครับ คันนี้สีหัวบางเดิมนะครับเราลอกสติกเกอร์ที่มันซีดออกแล้วก็ขัดสีให้ใหม่นะครับนี่คือเงาวับเลยนะครับ สีเดิมไม่เคยทำนะครับเราลอกสติกเกอร์แล้วก็ขัดเก็บงานให้นะครับ เป็น เอฟ อาร์ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ คันนี้กระบะต่อใหม่นะครับยาวห้าเมตรห้าสิบนะครับกระบะขึ้นให้ใหม่ทั้งลูกเช่นกันนะครับ ส่วนมากรถที่ร้านเราก็จะเป็นงานที่ขึ้นกระบะใหม่นะครับลูกค้าไปคือใช้งานได้ยาวๆนะครับไม่ต้องว่ากลัวว่ากระบะเอาไปใช้แป๊บเดียวจะผุจะพังนะครับอันนี้ก็จะเหลือแค่ใส่บังโคลนด้านหลังนะครับอันนี้ยางดี ทั้งหกเส้นเลยนะครับ นี่นะครับงานกระบะเรา ก็จะเหลือทำสีเก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับ ด้านท้ายนะครับ นี่นะครับไม้ข้างในคือเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับตั้งแต่คัดซีขึ้นมาคือเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเหลือเก็บงานทำสีนะครับอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็จะต่อหลังคาขึ้นหลังคาให้ลูกค้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอกนะครับใส่คันด้านหน้า เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับส่วนคอกเราก็ต่อให้ใหม่เช่นกันนะครับส่วนมากรถที่ร้านเราคอกกระบะจะขึ้นให้ใหม่นะครับ โอเคนะครับหรือใครอยากได้ชุดแต่งสวยๆนะครับเราก็มีให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตด้านหน้าใส่แล้วก็จะรับกันกับหมวกจะสวยนะครับ อันนี้ก็แกะแบบออกมานะครับ ส่วนมากเราจะปั้น ขึ้นให้ใหม่นะครับ เราจะทำกันเองนะครับพวกกันชนชุดแต่งพวกนี้นะครับเพราะว่าสั่งเคยสั่งจากทางร้านมาแล้วเนื่องจากมันบางนะครับ ร้านเขาก็ลดต้นทุนลงมานะครับซึ่งลูกค้าไปใช้แป๊บเดียวมันก็ พังนะครับก็เลยตัดสินใจทำเองเลยนะครับอยากได้คือทำให้ดีไปเลยนะครับเอาแบบหนาๆไปเลยนะครับ นี่นะครับเผื่อใครท่านไหนที่สนใจนะครับอยากได้รถบรรทุกหกล้อมือสองก็โทรเข้ามาสอบถามเราได้นะครับพิกัดร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับขายทั้งเงินสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์นะครับ ยินดีรับส่งทั่วประเทศนะครับนี่คือตัวอย่างรถสองแถวที่เราทำเสร็จนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับก็ตามนี้เลยนะครับศูนย์ เก้า สาม สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ สอง เก้านะครับศูนย์ เก้า สอง หก สี่ แปด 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 เก้า เจ็ดนะครับคันนี้ก็กระบะขึ้นให้ใหม่เหมือนกันนะครับ มีสีเป็นสีมุกสวยเลยนะครับคันนี้ก็จะไปส่งลูกค้าบึงกาฬนะครับที่อำเภอไซกากันนะครับ สวยเลยนะครับ เก็บงานออกมาแล้ว พิกัดร้านเรานะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมพาไปซื้อหรือไปส่งมอบรถคันไหน เดี๋ยวจะถ่ายให้รีวิวกันดูกันดูเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่การติดตามแล้วก็รับชมมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ